สวัสดีค่ะพบกับรายการ Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษานะคะรายการที่จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันขวัญธิดาวงศ์ชาลีกุลค่ะ
ดิฉันนิสารัตน์ นาโควงศ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันได้พิธีกรคู่คนใหม่นะคะเป็นสาวสวยนะคะอยากให้น้องมดแนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ ชื่อมดนะคะ นิสารัตน์ นาโควงศ์ค่ะ ประธานสโมสรวิทยาลัยนานาชาติภูมิภาคลุ่มน้ำโขงค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาชั้นปีที่2แล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเรานี่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะไปพาน้องมดมาจากห้องสอบเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มดก็เพิ่งสอบได้เมื่อ 13 นาฬิกาที่ผ่านมานี่ค่ะ สอบเสร็จก็รีบมาหาพี่จิงโจ้เลยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นเกียรติกับทางรายการของเรามากเลยทีเดียวค่ะแล้วก็วันนี้น้องมดมีเรียนด้วยใช่ไหมคะตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะ เรียนตั้งแต่เช้าค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จจากอัดรายการพิธีกรเสร็จแล้วก็จะไปติวโทอีกต่อค่ะถึง
อื
19นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ม โอ้ขยันมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้น้องมดมาเรียนยังไงเอ่ย
ก็ขับขี่จักรยานยนต์มาค่ะ ก็
อืม
รู้สึกว่าอากาศตอนเช้ารู้สึกปลอดโปร่งมากเลยนะคะ ก็
อืม
รู้สึกหมอกควันนี้เริ่มจางลงแล้วค่ะ
เออใช่เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทางจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยประสบปัญหาหมอกควันหนักมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ได้ฝนที่ช่วยชะล้างไปนะคะก็เนื่องจากมีฝนที่ตกมาต่อเนื่องกันก็อาจจะทำให้หมอกควันเบาบางลงบ้างแต่ว่าก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แม่นี่แบบโทรมาเลยนะคะบอกว่า เป็นยังไงบ้างแบบพูดเป็นภาษาอีสานเนาะขออนุญาตนะคะลูกหลาเป็นจั่งใดน้อกินข้าวเบิ่งสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อกินน้ำหลายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเขาก็เห็นข่าวแล้วเขาก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ค่าหมอกควันของเราเนี่ยสูงกว่ามาตรฐานเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเจ็บคอ
เจ็บคอแล้วก็รู้สึกแสบตาด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เพิ่งเคยเจอกับตัวเองด้วยค่ะก็เลยรีบไปซื้อหน้ากากอนามัยมาเลย
อืม ใช่พี่ก็รู้สึกว่าปีนี้มันเราสามารถรู้สึกได้เลยอะค่ะว่าอากาศมันไม่สดชื่นเลย
ใช่ค่ะรู้สึกรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางนี้นะคะฝ่ายส่งเสริมสุขภาพของมหาวิทยาลัยเราค่ะก็มีวิธีการแนะนำวิธีการป้องกันตนเองนะคะจากหมอกควันและฝุ่นละอองเบื้องต้นมาให้นักศึกษาทุกคนได้ปฏิบัติกันนะคะมีอะไรบ้างคะน้องมด
ค่ะถ้าอยู่ในบริเวณที่มีหมอกควันและฝุ่นละอองนะคะให้ใช้หน้ากากอนามัยหรือผ้าปิดปากนะคะปิดที่ปากและจมูกนะคะอาจพรมน้ำหรือผ้าที่มีน้ำหมาดๆนะคะจะช่วยกรองซับได้มากขึ้นค่ะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งและทำงานที่ต้องออกแรงมากๆดื่มน้ำเยอะๆนะคะงดสูบบุหรี่ไม่เผาสิ่งใดที่เป็นการเพิ่มปริมาณหมอกควันค่ะคอยฟังการแจ้งข่าวหรือเตือนภัยเพื่อป้องกันปฏิบัติตนเองค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อเช้าที่ขับรถมานี้ได้ ใช้ผ้าใช้หน้ากากอนามัยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือตอนนี้ต้อง เห็นสังเกตได้เลยนะคะทุกคนที่เข้ามาคือใส่หน้ากากอนามัยหมดเลย
ใช่เพราะว่าใครไม่ใส่ไม่ได้แล้วนะคะจะเกิดอาการแสบ
ใช่ค่ะ
ตาเจ็บคอนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงก็อยากให้นักศึกษาทุกคนนะคะระวังป้องกันตัวเองด้วยนะคะยังไงถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพยังไงเนี่ยก็สามารถเข้าไปปรึกษาแล้วก็สอบถามได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ค่ะต่อไปค่ะเป็นกิจกรรมดีๆค่ะน้องมดที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราเนี่ยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะคะนั่นก็คือโครงการสัมมนาผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่
ค่ะ
27 ค่ะ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 มีนาคมที่ผ่านมานะคะที่ปุญญมันตรารีสอร์ทอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้นิสิตนักศึกษานะคะในมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือเนี่ยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์ร่วมกันนะคะแล้วก็เกิดการสร้างเครือข่ายสหพันธ์นิสิตนักศึกษาเพื่อ ประสานความร่วมมือต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ
ใช่ค่ะและเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมานี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทศพลอารีนิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดการสัมมนาและต้อนรับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และผู้นำนักศึกษาทั้ง 8 สถาบันเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะโดยในการสัมมนาครั้งนี้นะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรทั้งภายในมหาวิทยาลัยแล้วก็ภายนอกนะคะมาให้ความรู้ต่างๆค่ะเชื่อว่า ผู้นำนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยน่าจะได้ความรู้แล้วก็ไอเดียต่างๆมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในฐานะที่มดเป็นประธานสโมสรเองนะคะมดก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับการแลกเปลี่ยนครั้งนี้มาพัฒนาสโมสรของตัวเองได้ด้วยค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับมหาวิทยาลัยเราแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ต่อไปค่ะสำหรับใครที่กำลังหางานอยู่มดรู้จักมีใครที่กำลังหางานอยู่ตอนนี้หรือเปล่าเอ่ย
ตอนนี้ก็มีญาติพี่น้องค่ะทางอีสานก็กำลังหางานอยู่มากเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะก็นี่เป็นโอกาสดีๆนะคะที่ทางกยศค่ะเปิด
ค่ะ
Job Online ค่ะเป็นศูนย์กลางการจัดหางานสร้างโอกาสให้กับผู้กู้กยศโดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งผู้กู้ยืมกยศค่ะที่ต้องการหางานนะคะก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนฝากประวัติไว้ได้ค่ะที่ job.studentloan.or.th นะคะเพื่อให้บริษัทแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาค้นหาแล้วก็เข้ามาคัดเลือกผู้กู้เพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์โดยตรงได้เลยค่ะ
ได้ค่ะทั้งนี้สมัครฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายเครือข่ายสัมพันธ์นะคะ 026104860 ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับหน่วยงานแล้วก็บริษัทต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะที่สนใจจะมารับนักศึกษากยศของเราเข้าทำงานนะคะก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนสมัครสมาชิกค่ะพร้อมทั้งฝากตำแหน่งงานได้เช่นกันนะคะ
และมาดูอีกกลุ่มพลังนะคะเป็นกลุ่มพลังกลุ่มผู้นำชมรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2558 กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้รับเกียรติจากคุณประกรณ์อารีกุล หรือคุณแมนนะคะ อดีตนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา นักกิจกรรมผู้เชื่อมั่นในพลังนักศึกษา มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มผู้นำชมรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ณ ศิลามณีรีสอร์ท อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของเรานี่เองค่ะ
ค่ะซึ่งกลุ่มผู้นำนักศึกษาที่เข้าร่วมในครั้งนี้นะคะก็ประกอบด้วยหลากหลายชมรมด้วยกันค่ะก็จะได้แก่ชมรมพุทธศาสตร์ชมรมนักจัดรายการวิทยุนะคะชมรมคริสเตียนชมรมวิทยุสมัครเล่นรวมไปถึงกรมการองค์การบริหารนักศึกษานะคะแล้วก็กรมการสภานักศึกษาด้วยนะคะซึ่งพี่แมนนะคะหรือว่าคุณประกรณ์อารีกุลเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้นำกลุ่มพลังนักศึกษานะคะที่
ใช่ค่ะ
ปลุกเอาความ ร่วมมือต่างๆของนักศึกษามามากต่อมากแล้วนะคะพี่แมนเนี่ยได้ให้แง่คิดกับผู้นำชมรมนักศึกษาของเราในครั้งนี้ด้วยค่ะว่าคนในสังคมของเราเนี่ยค่ะมีความคาดหวังในตัวนักศึกษามาโดยตลอดนะคะตั้งแต่ในอดีตเลยแล้วก็รวมถึงตัวพี่แมนด้วยที่เชื่อมั่นในพลังนักศึกษาแล้วก็กิจกรรมนักศึกษาค่ะว่าจะเป็นตัวที่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมขึ้นได้ค่ะ ค่ะยังไงเชื่อว่าหลังจากนี้ผู้นำชมรมเนี่ยจะได้เอาไอเดียต่างๆแล้วก็ความรู้ต่างๆที่พี่แมนได้นำมาแชร์ให้ฟังนะคะนำมาพัฒนาชมรมของตัวเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ๆขึ้นแน่นอน
ค่ะ ก็มีสิ่งใหม่ๆที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์ขึ้นมาเพิ่มอีก
ใช่ค่ะยังไง
รอติดตามกันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถไปชมประมวลภาพกิจกรรมได้นะคะที่ Facebook ของกองพัฒนานักศึกษาค่ะ
และมาดูประกาศรายชื่อนักศึกษาที่ผ่านการพิจารณาได้รับทุนอุดหนุนเพื่อการศึกษา ประเภทรายใหม่ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ค่ะ เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2558 ณ ห้องประชุมกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้มีการพิจารณาคัดเลือกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถ เข้าตรวจสอบรายชื่อได้ที่ www.snk.crru.ac.th ค่ะ
ค่ะแล้วก็นักศึกษาที่มีรายชื่อนะคะก็ให้นำสมุดบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยามายืนยันการขอรับทุนได้ที่ฝ่ายแนะแนวและทุนอุดหนุนกองพัฒนานักศึกษาค่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ
ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าทางมหาลัยเราก็จะยังมีทุนการศึกษาที่ดีๆมาให้น้องๆอีกนะคะยังก็ติดตามประกาศจากทางมหาลัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อไปค่ะก็เป็นโรคที่ระบาดมาไม่แพ้กับหมอกควันเลย
โรคคอตีบและบาดทะยักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งทาง กระทรวงอนามัยนะคะก็ได้รณรงค์ค่ะให้เข้าไปสามารถเข้าไปฉีดวัคซีนได้ฟรีนะคะที่สถานบริการใกล้บ้านนะคะโดยทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดู่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะมดเองก็ไม่ได้ไปเข้า ไปฉีดบ้างเลยเพราะว่ามดไปวันนั้นแล้วเขาบอกวัคซีนหมด
อาใช่แล้วเพราะว่าเนื่องจากมีผู้ใช้บริการเยอะมากเลยนะคะวัคซีนก็เลยไม่เพียงพอกับความต้องการค่ะยังไงถ้าหากมีวัคซีนเข้ามาเนี่ยทางการก็จะแจ้งมาอีกทีแล้วเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันอีกครั้งนะคะ
อดเลยค่ะ ใช่ ได้ ค่ะ
ค่ะ
และในประกาศต่อไปนะคะให้นักศึกษาผ่อนผันทหารไปรายงานตัวตามใบสดฉบับที่ 35 ค่ะแจ้งให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่เคยทำเรื่องผ่อนผันทหารครั้งแรกครั้งเดียวและมีรายชื่อได้รับการผ่อนผันทหารมีสิทธิ์ผ่อนผันได้จนกว่าจะเรียนจบหรือระดับปริญญาตรีผ่อนผันได้ถึงอายุ 26 ปีค่ะให้ไปรายงานตัวตามสถานที่วันและเวลาในใบหมายเรียกเข้ารับราชการทหารสดฉบับที่ 35 หากไม่ไปรายงานตัว จะถูกฟ้องศาลและปีต่อไปต้องเป็นทหารโดยสมัครใจค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของผู้ชายไทยทุกคนเลยนะคะที่จะเข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารค่ะยังไงก็อย่าลืมไปรายงานตัวตามวันและเวลาที่ได้รับแจ้งมาด้วยค่ะค่ะยังไงวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษาค่ะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของนักศึกษามหาวิทยาลัยเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขวัญธิดาวงศ์ชาลีกุลค่ะ
นิสารัตนาโควงศ์ค่ะ
ค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ